สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงนะคะ มีคนมาเรียกนะคะ เรียกพี่ตั้มเนาะ เรียกทำไมเนาะนะเราไปดู
เอาลูกไปหาเจ้าหรอ
โอ้ จ้า
ตำข้าวปุ้น
หมูอบท่อเรานะคะโอ้ยอยากกินแกงหน่อไม้
แซ่บไหม แซ่บแซ่บ แกงใหม่
โอ้ยน้ำลาย
แซ่บปะหนังมันนี่
มันเย็นหรอ มันเย็นแล้ว
ยังย่ำบ่ได้ ตั้งซื้อ
โอ้เวลา
อันนี้มันสุกบ่น่ะนะ
ไม่แล้วนะกระดอ
ยังไม่เกรียมเท่าไหร่ อืมหมูหันโตเลย
ไม่มา
เข้าเนื้อมาก
อร่อยอยู่ครับ
มันต้องเอาไปลงท่ออีกนะตรงนั้นอ่ะ
ตั้งให้ไป
ตัวนั้นต้องเอาไปลงอีกเนี่ย
เบิ้ลแล้ว
ตรงนั้นไปลงยี่ห้อ
ทานเบิ้ลเหรอ
แม่กรอบ
มันต้องเอาไป
มันใหญ่จะไม่เอา
หมุน
เป็นเพราะลูกมันหยาบบอกเพราะไงครับ
หมักอร่อยมาก
เพราะมันสุกแล้ว มันสุกบนแล้ว กินกับตำขนมจีนเผ็ด
อร่อยพี่น้อง ซี่โครง
มาไหมเจ๊หนิง
ไปเบิดเลยนะ
ย่าหนิงย่าหนิงย่าหนิงไปรำไหมวันที่ 1 น่ะ จะได้จดชื่อย่าหนิงเด้ ค่อยจะจดชื่อยายชื่อค่อย มาต่อยไม่ต้องไปมันน้อย
รำที่นู่นเหรอ
มันตรงกับวันอะไร ไม่รู้ จะไม่ได้ไล่
มันอยู่ไหน
หนึ่ง คุณระบุมาแล้ว วันที่ 1 ไม่รู้ตรงกับวันอะไร
มื้อนี้วันที่ 22 วันพุธ
ค่ะ ให้มีคนลุกเด้อพี่น้อง อยากเข้าไปกินแกงหน่อไม้
เอา
เอา ยังมีอยู่ก็กินเลยจ้ะ กินแล้วบอก
นี่ดอก
บอกเหมือนไรนะแม่
มันสุก
ได้อิ่มแล้ว
<laughs> คนนี้นะคะลุกให้แล้ว
ให้ตัวยายนั่นแหละไป ไปเหรอ ไปลำ
มันจะลงอีกเนาะ
ลงชื่อให้ยายมาต่อยเลยนะ
มาหาทานบ่เห็น
แม่ยิงแซ่บแซ่บ ข้าวในกระติกอ่ะเนอะ เดี๋ยวเธอเยอะคุณก็เอาไหม
อืม แกงไม่แซ่บอ่ะพี่น้อง
วันนี้มาหาทานบ่เห็นว่าเลยหิวมา
ยังตั้มมานั่งเลย
หันนะครับ
เด็กเข้า เปลี่ยนกันเข้าเนาะ
ทางมาตากแดดเว้ย
ของหอมตีเนาะ เอาเหรอ พี่ต่อเข้าไหม
เอาเลยครับเข้าเลยครับ
นี่ตำเองบอก
เอาหน่อย
โอ้โหไฟมันไม่พอ
อืม
โอ้ย มาเด้อตีมาเด้อ รู้จักให้ลุงหรือเปล่า
หมูเป็นจะย่างเอาอีกกัน
ฮะ
เอาไปลงอีก
มันกด
ไม่กรอบ
จะไม่กินหนังนะ
โอ้โห
ยังไม่มาหรอก
หนังมันไม่แซ่บ
ไม่เอาเข้ามาเลย
อะไรแกงอะไรอ่ะ
แกงหน่อไม้
มันเลี่ยนเลยวะ
หน่อไม้ไม่ใหญ่เอามา ฮัลโหล เอาไว้ให้ลุงสิ
มาเด้อเด้อ
หลายอยู่บ่
อืม อืม
อย่างไม่นู่นเป็นไงไม่กรอบ
มันสุกอยู่บ่วะ มันพอบ่สุกซ้ำตัวน่ะ เพิ่งนั่นน่ะ
บ่ได้ไปเบิ่งน้ำมันนะ
ออกกล้องเลยนี่
ความแซ่บ
หมักไว้คืนหนึ่งก็โอเคนะ
นะ
เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
อืม
เด้อปีเด้อ
ถ้ามันคุมไฟได้มันดีเลย
เอาไว้ให้ลุง นั่นแหละส้มตำน่ะตำใครตำมันเนาะมันยังแซ่บเนาะ
แม่น
ใครอยากกินรสไหนก็ตำ
ไอเดียไปไหนวะ
ไอเดียไปโรงเรียนค่ะ
ก็จะได้รสชาติตามโมโล
ใครอยากกินหวานอยากกินเผ็ดก็ตำเอา
แม่น คืนหน้าบ้านลุงพลนะสิครับดูดิครับนี่อะไรอ่ะแม่อะไร
เอากล้วยเบรกแตกก็มีเด้อ
อ๋อก็มี
ไปเอาเด้อกล้วยเบรกแตก
นะคะ
มีครบหมดอยู่นี่นั่นนี่ยังกำลังไหลเท่ๆมา
อ๋อ
ถ้าพระอาจารย์มาลูกเขาก็เอาไม่เป็นเปิด ถ้าพระอาจารย์มาก็เชื่อว่าลูกเขาก็เอาไม่เป็น นี่เป็นเครื่องสูงใช่ไหม
นั่งกินเจอ นั่งกินเจอ
นั่งเรื่องเลยฉัน
นี่ไม่ใช่อิ่มเลยอิ่มเลย
นาทีป้าดเหลืองอยู่ หมอนั่นละหมอกับนาทีนั่นร้านเดี๋ยวขาวๆนั่น
เอาไปยัง
เฮ้อ พอแล้ว
เอาลูกมานะสวย
ลุงกลับจะมาดูมาแล้ว
ลงไปนู่นเหรอ
ชิปครับ ไม่เย็นปะครับ
ต่อยเหมือนเดิม
ไม่เย็นหรอแม่
อืม
เย็นก็ได้ไม่เย็นก็ได้
เหมือนเดิมโอโต้ด้วย
แป๊บนึง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ขนมจีนหนู
อืม อืม
แกงทำไมกับแซ่บแซ่บ
ดีดูแอดมินอะไรกัน
ครับ
เนี่ย
มือพี่อ่ะ
แอดมินมาตำส้มต
เอา
ำเรามีกล้วยเบรกแตกนะคะ
นี่ก็ตำเผยพี่เถอะ
น้ำเดือมาค่ะเบรกแตก
เบรกแตกพี่เอ็มเดินนะคะ
อืม
เอาสองห่อ เอาสองห่อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ